ก้มกราบกรานเหนือศิระแทบพระบาท เหล่าทวยราชต่างปรีเปรมเกษมศรี วันเฉลิมพระชนมายุสดุดี เทิดไท้องค์ราชินีแห่งแผ่นดิน ทสถิตณดวงใจไทยทั่วล่า เคียงคู่องค์ราชาพิสุทธิ์ศิลป์ พ้องประชารำลึกคุณชีวิน ทั้งธานินจารจารึกคุณความดี น้ำพระทัยเปรียบน้ำทิพย์ชโลมหยาด หลั่งหล่อรินรสชาติชนสยาม โครงการราชดำริดำเนินตาม วิวัฒน์คามเขตไทยไร้ลำเค็ญ ทรงห่วงใยใกล้ไกลไทยทุกหมู่ ความเป็นอยู่มีสุขคลายทุกเข็ญ เยื้องพระบาทยุรยาตชาติร่มเย็น ทะทรงเป็นพระแม่หลวงปวงประชา วัน 12 สิงหามาบรรจบ เวียนมาครบ 83 ชนพรรษา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆในโลกา ป้องรักษาแม่หลวงของปวงไทย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า สำนักงานยุติธรรมจังหวัดสระบุรี และหน่วยงานในสังกัดกระทรวงยุติธรรมจังหวัดสระบุรี